สวัสดีครับพี่ๆ ป๊อบเงินโบราณนะครับ เห็นไหมครับว่าเหรียญอะไร ตัวนี้ก็จะเป็นเหรียญรอห้านะครับ ขนาดสลึงดูนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากครับ นี่ สภาพสวยคมชัดนะครับ เป็นขนาดสลึงนะครับตัวนี้ สภาพนี้เป็นอะไรที่แบบ
โอ้ยแต่แซ่บแต่วันนะ
หายากมากครับ สมบูรณ์มากครับผม
ได้กิน
อันนี้ก็สภาพสมบูรณ์จริงครับผม
นะได้กิน
ตัวนี้ก็เป็นเหรียญรอห้าสลึงนะครับ รอสอหนึ่งสองหกนะครับ เป็นตัวติดนะ
กินเด้อ
นะครับ ตัวติดสภาพสวยๆเลย คมชัดครับผม มีเส้นวิ่งด้วยนะ อันนี้ก็เอามาทำคลิปให้พี่ๆดูนะครับ
โอ้ไปวัน
ก่อนที่จะไปส่งให้ลูกค้านะครับ ราคาก็เล่นกันหาก็หลักพันเนาะ ปัจจุบันนี้สภาพนี้นะหลักพัน หลักพันขึ้นถึงสองพันกว่าเนาะ สามพันอย่างนี้ก็มี แล้วแต่คนขาย สภาพตัวนี้จะมีเส้นผมนะวิ่งอยู่ข้างบนเห็นไหม เส้นผมคมชัด บ่าเครื่องบ่าตรงนี้ก็ชัดนะครับผม หูตาสภาพสมบูรณ์เลย ราคาเล่นกันหลักพันกว่านะ ตามสภาพเลย สวยๆแบบนี้ก็หายากมากครับตัวติดนะนะครับ เฟียงข้างเขาดูนี่เหรียญแท้เฟียงข้างจะเป็นอย่างนี้ เสมอกันหมดนะเฟียงข้าง แล้วก็จะมีเส้นวิ่งตรงกลางนะครับ ใครที่ดูเหรียญแท้ไม่เป็นนะเนี่ยดูจากผมก็ได้เนี่ย เฟียงข้างจะเสมอกันหมดเลย จะเป็นธรรมชาติ เวลาไปซื้อของก็ซื้อกับคนที่เขารับประกันด้วยนะ ถึงจะถึงจะไอ้นี่ แล้วก็มีเครดิตเยอะๆหน่อย ถ้าเกิดคนที่ไม่มีเครดิตเลยบางครั้งรับประกันไปก็คืนของไม่ได้ ต้องพูดอย่างนี้เลย
มันโยนขายนี้
นะครับ สวยมากสภาพสมบูรณ์จริง พี่ๆท่านไหนสนใจก็อยากได้ก็เดี๋ยวผมหาให้ได้ ใครอยากเอามาขายก็ปล่อยได้นะครับ ผมก็รับซื้อนะ ราคาก็คุยกันอีกทีเนาะ เพราะว่าผมก็เป็นพ่อค้าสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมเพียงเท่านี้แหละครับ อัปเดตราคาปัจจุบัน ราคาแต่ก่อนมันแพงกว่านี้อีกนะ อันนี้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ราคาประมาณนี้แหละ สมัยก่อนสภาพนี้นะ ตัวติด ถ้าเกิดมันมีผิวนะ ตัวนี้แพงมากนะ มีผิวก็ประมาณ สามพัน สี่พัน เนาะ ตัวติด หนึ่งสองหก แล้วก็มี หนึ่งสองเจ็ด เนาะ เป็นขนาดสลึง สภาพสมบูรณ์จริงครับ สวยมาก อันนี้ก็ได้ปิดให้ลูกค้าไปแล้วครับ รอไปส่งของ ผมจะส่งช้านิดนึงนะ ช่วงนี้บ้านผมฝนตกอะไรเยอะแยะเลย สำหรับคลิปนี้ก็ใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ คลิปคลิปหน้าเดี๋ยวหาอะไรมารีวิวให้ดูนะ เหรียญโบราณนี่แหละ เงินของไทย ตัวนี้ก็เป็นเหรียญของคนไทยเนาะ เป็นเงินของคนไทยสมัยก่อน อันนี้ก็หลักร้อยปี สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้ว เผื่อมีประโยชน์เนาะ เผื่อใครต้องการใช้เงิน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ